ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 มิถุนายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับแนวทาง Pple ดับหน่วยบน เบ่งปันดับ2เบ่งปันดับ2ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว2ดับ2ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ครับศุภโชติ เบ่งปันแนวทางบนล่าง 6 1 6 2 6 4 6 7 1 6 4 1 6 7 9 6 4 9 6 7วิ่ง6ตัวเดียวบนวิ่งล่าง2ตัวเดียว คู่ล่าง2 1 2 5 2 6 2 7ศุภโชติเจ้าของข้อมูล ใบนี้ครับ Pple เด่น10หน่วยบนแบบ6ตัว ก็แบ่งปัน1 4 5 8 9 0 1 4 5 8 9 0ท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน6ตัวแนวทาง10หน่วย10หน่วย Pple นะ ท่าน Pple เจ้าของข้อมูล ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้เอ้ยเด่นหลักร้อย ก็แบ่งปัน3 4 6 8 9 0 3 4 6 8 9 0ก็แบ่งปัน6ตัว แบ่งปัน6ตัวให้ พิจารณา ใบนี้ครับ Pple ดับ10หน่วยบนเบ่งปัน ดับ3ดับ3นะ ดับ10หน่วยบน Pple ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วผ่านมาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ต่อไปครับผมครบโบน6ตัว Pple 4 5 6 8 9 0 4 5 6 8 9 0 ท่าน Pple เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย Rujilek naka แบ่งปันคู่2ตัวล่าง1 4 1 6 1 8 3 8 5 0 5 2 5 8 7 2 7 0 7 8 9 4 9 6 9 8 0 3 0 4 0 5 0 6 9 3 9 4 9 5 9 6นะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆเลยนะแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ รวมชุด2ตัวล่าง Rujilek naka Rujilek naka แบ่งปันจากหลายแนวทาง Rujilek ก็แบ่งปัน04 05 06 08 14 15 16 18 24 25 26 28 80 81 82 83นะรวม16ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับดับหลัก10ช่างหนุนนะ ดับหลัก10ล่างแบบ2ตัวนะอดีตยาวๆดับ2ตัวก็เหลือ8ตัวนะ06ดับ0ดับ6นะก็เหลือ8ตัวท่านผู้ชม ใบนี้ครับผมตัวเดียว9 92 94 96 97 98 การ 84 87 930 937 938 370 376 และก็378นะท่านผู้ชมนะ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้แบ่งปันแนวทางล่าง แบ่งปัน6 8 6 8นะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน6กับ8อดีตที่แล้วผ่านตรองนะ ใบนี้ครับ จับคู่ด้วยแต้ม ขุนพี่พรเด่นล่าง2สูตรจับคู่ด้วยแต้ม13 15 85 31 51 58รวม6คู่นะรวม6คู่ให้พิจารณา ไปกันต่อครับ Rujilek naka รวมตัวอีกแล้วจากหลายแนวทางอดีตที่แล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับจับคู่รวมตัวกันเบ่งปันเน้น16 18 36 38นะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นแนวทาง Rujilek naka เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเพน แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทาง อดีตที่แล้วผ่านแนวทางใหม่นี้ครับ8กับ6นะ จับคู่8 6 6 8 3 8 9 8 9 6นะเพนเพน เพนเพนเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ครับแนวทางชุดเต็ม3ตัว2 4 5 2 4 7 2 4 9 2 4 0 5 2 7 5 2 9 2 0 5 7 2 9 7 0 2 9 0 2 7 4 5 9 4 5 4 0 5 7 4 9 7 0 4 4 0 9 7 9 5 7 0 5 9 0 5 7 0 9นะท่านผู้ชมอ.คมเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ใบนี้ครับหน่วยบน 1 4 5 6 8 9 1 4 5 6 8 9 เบ่งปัน6ตัว Pple ไปต่อกันครับผมใบนี้10ล่าง ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้ววิไพรักษ์นะ29ผ่าน2ท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปัน37นะ37เบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม